ออค่ะเมื่อในป้ามาให้พักกลุ่มจอนโคนะคะเนาะหน้าตาเหมือนหือก็จะมาไปกันค่ะมาใส่พักมันก่อนนะค่ะเนาะจะใส่หมักแห้งจ้างหมักเคอโซมแล้วก็หมักพริกอันตั้งนะค่ะเนาะเขาค่ะจะโคเตาถ่านนะคะเนาะหวานหวานค่ะน้ํามันเหลือเราใส่ข้าวมิ้นค่ะใส่ข้าวมิ้นะโทนเอาใส่ค่ะใส่เกลือค่ะแล้วก็ใส่ผงวานค่ะเอาหมักเคอหมักพริกใส่ค่ะ ต้มมาคาหนึ่งเลยค่ะนาะงภาเก็กเอาน้ำใส่ค่ะจะต้มหึงล้านค่ะนี่ค่ะพักคาะพักขุมจ้อนก็เลือกเป็นเจ้าไหนี่ยค่ะเนาอมาล้างน้ำกันเฮามดๆกันค่ะสะอาดเลยค่ะนาะนี่ค่ะล้างเศษซายยัดน้ำไว้เลยค่ะนาะนี่ค่ะเหมือนในกอลานเลยค่ะนาอนอกครึองแล้วแล้วค่ะนอกอ้นแล้วก็เอาพักขุมจ้อนใส่กันค่ะนาะเอาพักใส่ค่ะใส่พาเกลกาอกมาเกลอมันเข้ากันค่ะนี่ค่ะ เอาผักกุนจอนมันหือมันเขียวจังไห,ไหนน่กกคะเนาะก้มกอโปร่งไรวย้าคะสุกยาาก็มาโปร่งกันค่ะอีสังมันสางก็เติมไรเน่ยคะเนาะสุกยาาก็ตักใส่หวานกันค่ะนี่คะ่ะเลือยแยะเลยนี่คะ่ะสุกยาาคะ่ะเนาะกินกับข้าวหุงใหม่ใหม่คน่ะเป็นหือพองค่ะน่ากินอ้ำน่ากินคอมเมนต์มาบอกกันพองเลยคะเนาะ